เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูน3ตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
เพื่อน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า เปลี่ยนภาพขึ้นชื่อตอน
วันนี้เสนอตอน แต่งตัวกันไหม
ภาพดวงอาทิตย์ขึ้นกลางท้องฟ้า เห็นภาพตัวอาคารทรงสี่เหลี่ยมสีชมพู และตัวหนังสือโรงละครหรรษา เปลี่ยนภาพตัวการ์ตูนทั้ง3ตัว ยืนหันหน้าเข้ากำแพง ที่กำแพงมีป้ายประกาศติดอยู่ ตัวหนังสือในป้ายประกาศห้ามพลาด พบกับการแสดงการ์ตูนแสนสนุก เปลี่ยนภาพ ภายในห้องนอน ต่อด้วยภาพป๋องแปงหยิบเสื้อสีเขียวขึ้นมาทาบตัว ป๋องแปงพูด
เอ๊ะฉันจะใส่เสื้อผ้าชุดไหนดีนะ
เปลี่ยนภาพที่หน้าบ้านของป๋องแปงเห็นภาพตัวการ์ตูน2ตัวเดินเข้ามา ตรงตรงพูด
สวัสดีครับคุณแม่
แปวแหววพูด
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ของป๋องแปงพูด
สวัสดีจ้าแป๋วแหววตรงตรงมารับป๋องแปงไปดูละครใช่ไหมจ๊ะ
แปวแหววพูด
ใช่ค่ะ
ตรงตรงพูด
แล้วป๋องแปงล่ะครับ
แม่ของป๋องแปงพูด
แม่ว่าตอนนี้ป๋องแปงน่าจะมีปัญหาอยู่นะ น่าจะต้องให้แป๋วแหววกับตรงตรงช่วยแล้วล่ะ
ต่อด้วยภาพภายในบ้าน แม่ของป๋องแปงพูด
คือป๋องแปงไม่รู้ว่าจะใส่ชุดไหนดีนะจ้า
แปวแหววพูด
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะช่วยป๋องแปงเอง
เปลี่ยนภาพ แปวแหววและตรงตรงเดินเข้ามาที่ประตูสีม่วงบานใหญ่ เปลี่ยนภาพภายในห้อง ป๋องแปงพูด
อ้าวแป๋วแหววตรงตรงฉัน ฉันรีบแต่งตัวนะ
เปลี่ยนภาพ ป๋องแปงในชุดเสื้อลายทางสีม่วงและกางเกงลายดอกสีส้มพูดกับแป๋วแหวว แป๋วแหววพูด
เธอจะใส่ชุดนี้ไปชมการแสดงการ์ตูนที่โรงละครหรรษาจริงๆเหรอป๋องแปง
ป๋องแปงพูด
ใช่แล้ว คือว่ามันไม่ดีเหรอ
ตรงตรงพูด
ฉันว่า สีมันไม่ค่อยจะเข้ากันเลยนะป๋องแปง
แปวแหววพูด
ใช่ใช่
ป๋องแปงมองหน้าเพื่อนๆด้วยความหนักใจ ก่อนจะพูดระบายออกมาด้วยความรู้สึกอัดอั้น
ป๋องแปงพูด
คือว่าจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ชอบชุดนี้หรอก แต่ว่าฉันเลือกชุดไม่ถูกเลย
แปวแหววพูด
ไม่ต้องห่วงจ้า พวกเราจะช่วยเธอเอง
ตรงตรงพูด
ใช่เลย
เปลี่ยนภาพเห็นกองเสื้อผ้าของปองแปงที่วางอยู่บนเตียงแปวแหววพูด
ป๋องแปงเธอชอบสีอะไรมากที่สุดหรอ
ปองแปงพูด
ฉันชอบสีแดง
แปวแหววพูด
งั้นเธอลองใส่เสื้อตัวนี้ดูสิ
ปองแปงรับเสื้อสีแดงลายดอกไม้มาจากแปวแหววแล้วทาบไปที่ตัวเองตรงตรงพูด
ถ้าอย่างนั้นฉันว่ากางเกงตัวนี้น่าจะเข้ากันนะ
ปองแปงพูด
ขอบใจมากนะตองตงฉันชอบกางเกงตัวนี้
เปลี่ยนภาพปองแปงยืนที่หน้ากระจกภายในกระจกเงาเห็นปองแปงใส่เสื้อสีแดงลายดอกไม้และติดกระดุมเสื้อต่อด้วยภาพปองแปงแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย
ทาดาเป็นยังไงบ้างชุดนี้เข้ากับฉันไหม
แปวแหววพูด
ดีมากเลยแหละป๋องแปง
ตรงตรงพูด
สีแดงนี่เข้ากับนายสุดๆไปเลย
เห็นตัวการ์ตูนทั้ง3ตัวยืนเรียงกันปองแปงพูด
ขอบใจนะทุกคนที่มาช่วยฉัน ฉันพร้อมแล้วไปกันเลย
ต่อด้วยภาพตรงๆชูมือดีใจแป๋วแหววปรบมือ
เย้เย้เย้
เย้เย้ เย้เย้
เปลี่ยนภาพที่หน้าบ้านของปองแปงตัวการ์ตูนทั้ง3ตัวเดินออกมาด้วยกันเปลี่ยนภาพเห็นภาพปองแปงยืนส่องกระจกติดกระดุมเสื้อ
น้องๆรู้ไหมคะว่าการเริ่มหัดทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันด้วยตนเอง เช่น การติดกระดุมเสื้อ การผูกเชือกรองเท้า การแปรงฟัน การจับช้อนและส้อม การอาบน้ำ
เปลี่ยนภาพขึ้นข้อความ
จะช่วยส่งเสริมให้สายตาและมือของน้องๆทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนที่ดีในการเรียนรู้และการสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวของน้องๆเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะผลิตโดยบริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด